Let's go!
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะพี่ๆคนเก่ง โอ้ ตอนนี้มีคนเก่งครบหมดทุกคนเลย เจอกันตอนเช้านะคะ อากาศเป็นยังไงคะ ฮะ อากาศเย็นสบาย สดชื่นแจ่มใส หนาวไหมคะวันนี้ หนาวไหมคะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ใครไม่มีมือเนาะ ชูห้านิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น ฮะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรคะ เป็นนกน้อยน้อย จิบจิบจิบนกกระจิบบินมา โปรแกรมขอบคุณครับ จิบจิบจิบฉันชื่อนกกระจิบ จิบจิบจิบนกกระจิบบินไป นะนกบินมาลิบลิบนกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูงบินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว เอาละค่ะวันนี้นะคะ คนเก่งเอามือจับหัว เอามือจับไหล่ ยืดแขนออกไป พับแขนเข้ามา มือวางที่ตัก น่ารักจริงนะ คุณครูชมว่าหนูเป็นคนเก่งมากเลยค่ะ วันนี้ krutoy มีนิทานหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานของ krutoy นะคะ โอ้ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรที่ปกของนิทาน สังเกตเห็นอะไร สังเกตเห็นอะไรบนปกของนิทาน มีใครคะ โอ้ คุณแม่ทำอะไรคะ กอดลูกใช่ไหม นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า กอด ธัญพร กอดไหนลองพูดสิคะ กอด คนแต่งนิทานเรื่องนี้ชื่อ คุณปรีดาปัญญาจันทร์อีกแล้วเก่งไหมคะ เก่งเนาะ คนวาดรูปชื่อคุณณัฐรดากิตติคุณเชาโอ้ปกนอกนะคะ กอด ไปดูปกในจะมีชื่ออยู่เหมือนปกนอกเลย ปกก็จะคล้ายๆกันนี่เรียกว่าปกใน กอด เหมือนกันไหมคะ กอดเอาละค่ะนิทานของ krutoy จะเป็นยังไงเนาะ โอ้ ปันจำได้ว่า ตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆ เวลาตกใจร้องไห้จ้า ว้า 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 แม่จ๋าจะรีบมาหา แล้วก็กอดปันไว้ กอดไว้ ปันจำได้ว่า ตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆ เวลาหกล้มร้องไห้จ้า ว้าวเจ็บจังเลย พ่อจ๋าจะรีบมาหาแล้วกอดปันเอาไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปันจำได้ว่า ขอบคุณน้องกันค่ะ เวลาปันขี่จักรยานหกล้ม ขอบคุณน้องมากที่ก้นติดพื้นเนาะทุกคนจะมองเห็นหมดเลยค่ะ ไม่บังเพื่อน ปันจำได้ว่า เวลาปันขี่จักรยานหกล้ม เจ็บขา โอ๊ย ปันร้องไห้ โอ๊ย ร้องไห้ไงคะ โอ๊ย เจ็บจังเลย ไม่ขออนุญาตให้ต้นกล้าใครถอยก้นออกไปเลข9ถอยก้นออกไปครูเกิลถอยก้นกัปตันถอยก้นหน่อยค่ะ ขอบคุณครับ พี่ปอน จะรีบมาหา วิ่งจุดจุดจุดมาโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ กอดปันไว้ ไม่เป็นไร หายเจ็บนะหายเจ็บนะเป่าให้เป่าให้พูดพูดพูดไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่ารักจังเลยเนาะพี่เนาะ เวลาไปโรงเรียน ปันร้องไห้คิดถึงบ้าน จะกลับบ้าน คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงพี่ปอน จะกลับบ้าน อยู่ที่โรงเรียน แล้วคุณครูก็รีบมาหาวิ่งจุดจุดจุดมาไม่ เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนเย็นคุณพ่อคุณแม่มารับนะคะ มามาคุณครูก็ทำไมคะ กอดปันเอาไว้ ไหนลองกอดดูสิคะทุกคนลองกอดสิ ธัญพรถอยหลังหน่อยค่ะน้องหมอกถอยหลังหน่อยค่ะบังนาโนค่ะ เวลาเห็นเพื่อนๆร้องไห้ ปันจะทำยังไงคะ โอ้ไอติมตก ปันจะทำยังไงคะ ปันจะทำยังไงคะ
เอาไอติมให้เพื่อน
ฮะ เอาไม่ได้ไม่มีตังค์เด็กๆว่าปันจะไปทำอะไรคะ
เอาไอติม
ไม่ได้
ให้เพื่อน
ไม่มีไอติมค่ะ เด็กๆว่าปันจะทำยังไงคะ อ๋อ ปันจะรีบเข้าไปหาแล้วก็ กอดเพื่อนเหมือนกัน
ใช่มันมีไม้ แท่ง
เด็กๆว่า นั่งตัวตรง มือวางที่ตัก ก้นติดพื้น ถอยก้นออกไปค่ะกัปตัน Google เพื่อนไม่ได้นั่ง ปันปันเวลาปันร้องไห้ มีใครกอดปันบ้างนะคะ แม่กอดตอนไหน ตอนไหน
ตอนร้องไห้
ตอนร้องไห้ พ่อกอดตอนไหน
พ่อกอดตอนร้องไห้
ตอนหกล้มร้องไห้ พี่กอดตอนไหน
ตอนปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน แล้วปันกอดใคร
กอดเพื่อน
กอดเพื่อน เห็นไหมคะ เด็กๆว่าการกอดนี่เป็นยังไง ดีไหม น้องชิงหลิวเคยกอดแม่ไหมคะ ติวเตอร์เคยกอดใครบ้าง
หนูเคยกอดแม่กับพ่อค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียกของคนที่นี่ก่อนนะคะ น้อง แพรเคยกอดใครบ้าง เชอแตมเคยกอดใครบ้าง กับโปรแกรมเคยกอดใครบ้าง
ไม่เคยกอด
ออคิดเคยกอดใครบ้างคะ
พ่อกับแม่
กอดตอนไหนคะน้องกัน น้องกันกอดพ่อกับแม่ตอนไหน ตอนไปเที่ยว น้องพีเจกอดพ่อกับแม่ตอนไหน ตอนอยู่บ้าน น้องนาโนเคยกอดพ่อกับแม่ไหมคะ กอดตอนไหนคะ ตอนไปเที่ยว ถ้าเด็กๆตกใจหรือเสียใจ เด็กๆคิดถึงใครเป็นคนแรกเลย ขอบคุณพี่กันครับ จะนั่งที่เรียบร้อย คิดถึงพี่ แล้วคิดถึงใครเป็นคนแรกเลย
พ่อ แม่
คิดถึงแม่เห็นไหม เด็กๆว่าเวลาเด็กๆได้กอดคนที่เด็กๆรักเด็กๆรู้สึกเป็นยังไงคะ มีความสุข รู้สึกยังไงอีกคะ ดีใจ รู้สึกยังไงอีกคะ ร่าเริง หาย กลัวไหมคะ หายกลัว หายเสียใจไหมคะ krutoy ขออนุญาตแจกดาวดำเลข9กับน้องกันนะคะ เพราะว่าไม่มีสมาธิในการทำกิจกรรมตลอดเวลาเลยค่ะ ก้นติดพื้น มือวางที่ตักค่ะ ไม่รบกวนสมาธิเพื่อนค่ะ เอ๊ะถ้าเพื่อนเราเสียใจในห้องเด็กๆจะทำยังไงคะทีนี้ กอดปลอบใจเพื่อนใช่ไหมคะ krutoy ก็กอดได้นะ ใครคิดถึงบ้านก็กอด krutoy ได้ ใครเหงาก็กอด krutoy ได้ ใช่ไหม krutoy ก็ชอบกอดเหมือนกัน อยู่บ้าน krutoy ก็กอดลูกตลอดเลย หอมแก้ม เอามากอดหน่อย เวลากอดได้พอ krutoy บอกรักนะรักนะรักที่สุดในโลกเลย อย่างนี้เลย เอาละค่ะ คนเก่งพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เอ๊ะใครจะมาสาธิตการกอดให้ krutoy ดูดีเนาะเชอรีนลุกขึ้นมาเชอรีนลุกขึ้นมาเชอรีนอยากกอดใครคะในห้องของเรา เอาไปกอดเยมโลหน่อยค่ะเชอรีน เยมโลกอดเชอรีนตอบด้วย รักกันรักกันเชอรีนมานั่งที่ค่ะเยมโลอยากกอดใครคะ ไปกอดทีเจได้โอ้กอดกันกอดกันรักกันกอดกันกอดกัน โอ้ เอาของน้องกันอาจจะไม่มีใครกอดเพราะน้องกันยังไม่เป็นเด็กดีเลยค่ะทีเจอยากกอดใครคะ อยากกอดมีนาไปเลยค่ะเห็นไหมคะกอดกันกอดกันรักกันรักกัน ขอบคุณค่ะเชิญค่ะมีนาอยากกอดใครคะ ทีนี้ตอนเช้า krutoy จะให้กอดกันแบบนี้เดี๋ยวให้มีนาอีกคนนึงมีนาจะกอดใครดีคะ อุ้ยเพื่อนรอมากเลยอะกอดใครดีคะ กอดน้องหมอกได้เลยค่ะเชิญค่ะ กอดกันกอดกันหน่อยค่ะ มีนาไปกอดเพื่อนสิคะน้องหมอกขยับมาให้เพื่อนกอดหน่อยสิคะโอเคค่ะตบมือให้คนเก่งทุกคนหน่อยค่ะ ยังไม่เป็นเด็กดีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะให้กอดเพื่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวหนูไปทำเองก็ได้หรือว่าทำพรุ่งนี้เช้าก็ได้โอเคไหมคะคนเก่งจ๋า ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร krutoy จะบอกให้ พัดให้คนเก่ง เอามือจับเอว ยืนขึ้นเบาๆเป็นพี่อนุบาลสองคนเก่ง แล้วเดินไปที่สัญลักษณ์แถวตอนลึกเลยค่ะ เดินเบาๆ
อันใหญ่
โอ้น้องชายไม่ได้เดินเลยเหรอ สัญลักษณ์อันใหญ่ใช่แล้วค่ะพร้อมหรือยังคะคนเก่ง พร้อมแล้วนะคะตามสัญญาเลยวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะ เย้